สวัสดีครับ มาพบกับการเล่นกีตาร์โปร่งเบื้องต้นอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการตีคอร์ดอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ก็การตีคอร์ดใน อี พี นี้ค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะ อ่าโอเค ดูแล้วจะรู้สึกว่ามัน เอ๊ะ มันกระตุกตึกตักตึกตักแบบแปลกๆใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวผมจะแยกมันออกเป็นทีละชุดชุด แยกให้ทุกคนเข้าใจนะ เพื่อนๆเข้าใจนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่ ผมตีคอร์ดไปนะครับ เริ่มต้นนะครับ เป็นการดีดลงนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้น นะครับ รวมกันนะครับ แล้วก็ขึ้นลงอย่างนี้นะครับ แยกกันนะครับ แยกลงอันแรกออกไปก่อนนะครับ ลง แล้วก็ต่อด้วยขึ้น ขึ้นลง โอเคนะ อีกรอบนะ ลง ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ขึ้น แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าเราใช้คอร์ดอะไร ในที่เราเล่นไปตอนต้นบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Big Guitar Studio ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คอร์ดที่ถูกนำมาใช้ในตอนต้นนะครับ มีคอร์ด D คอร์ด C แล้วก็คอร์ด G นั่นเองนะครับ อ่า คอร์ด G ผมจะ จับแบบเต็มเต็มฟอร์มหน่อยนะครับ ก็คือผมจะมีนิ้วนางมาจับตรงนี้ด้วย ธรรมดาเราทั่วไปเราจะจับอย่างนี้ใช่ไหมมีนิ้วนางจับสายหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม แต่ผมอาจะขยับขยับนิ้วนางอ่ะ ขึ้นไปสายสองเอานิ้วก้อยมาจับสายหนึ่ง ซึ่งโน้ตที่นิ้วนางจับบนสายสองอ่ะเป็นโน้ตอยู่ในคอร์ด G นะครับ ไม่ได้เป็นคอร์ดอื่นเลย คือยังยังอยู่ในเป็นคอร์ด G ปกติอยู่นะ เนื่องจากที่จับตรงนี้นะครับ จับตรงนี้นะ เพราะว่าตอนเปลี่ยนคอร์ด D อ่ะ เราจะไม่ต้องยกนิ้ว เราจะค้างไอ้ตัวนิ้วนางนี้ไว้แล้วมาจับคอร์ด D อย่างนี้นะครับ อ่ะ ดูที่คอร์ด G แบบที่ผมจับที่แรกใหม่นะ อย่างนี้นะ คอร์ด G ที่จับที่แรกนะ เปลี่ยนเป็นคอร์ด D ผมปล่อยหมดทุกนิ้วยกเว้นนิ้วนางนะ แล้วก็เอาสองนิ้วเนี้ยมาจับ มันจะเป็นคอร์ด D เวลาต่อคอร์ดน่ะ มันจะทำให้ smooth ยิ่งขึ้น ไม่ต้องยกนิ้วเยอะนะครับ อ่าประมาณนี้ ก็จะมีคอร์ด D หนึ่งห้องหนึ่งบาร์คอร์ด C หนึ่งบาร์แล้วก็คอร์ดอ่า G สองบาร์นะครับ เล่นหนึ่งรอบก็จะมีทั้งหมดสี่บาร์นะครับ D C แล้วก็ G G นั่นเองนะครับ มาดูรายละเอียดการตีคอร์ดอีกสักรอบนึงครับ ขั้นแรกเลยดีดลงปกติครับ ลง แล้วก็ขึ้น ขึ้นลง อ่ะสังเกตตรงนี้ดีนะ ขึ้น ขึ้นลงอ่ะ อันไอ ไอสามทีที่ต่อจากลงนะครับ อันแรกลงปกตินะ ลง ขึ้น ขึ้นลง ไอ้ขึ้นขึ้นลงนะครับ จะถูกเล่นสอง สองครั้งนะครับ ต่อจากไอ้ขึ้นขึ้นลงอันแรกเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ลง ขึ้น ขึ้นลง แล้วก็ขึ้น ขึ้นลง จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเล่นต่อเนื่องนะ ลง ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง แล้วก็ต่อด้วยการสะบัดปิกลงขึ้นในช่วงต่อคอร์ดครับ ลงขึ้น พอลงขึ้นเนี่ย มันจะลงต่อไปเลยในจังหวะต่อไปนะครับ ลงขึ้น ลง ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง นะ เพื่อนๆเข้าใจไหม เดี๋ยวผมแยกให้ดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ แพทเทิร์นทั้งหมดจะมีแค่ลง อันแรกนะลงนะ ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้น จบแค่นี้นะครับ ในบาร์แรกแล้วต่อด้วยลงในบาร์ต่อไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ เรามาดูรายละเอียดที่เล่นกับคอร์ดกันดีกว่านะครับ คอร์ด D ก่อนนะ ลง ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง ลง ขึ้น ลง อย่างนี้นะ ลงขึ้นน่ะคือช่วงสะบัดปิกเปลี่ยนคอร์ดนะครับ อ่ะอีกรอบนะ สาม สี่ ลง ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้น อ่ะทันกันไหมเอ่ย แน่นอนน่าจะมีคนยังไม่เข้าใจในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใช้วิธีเดิมกันนะครับ ก็คือท่องให้มันถูกก่อนนะครับ ท่องตามผลนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ตบมือตามจังหวะ สี่ อาร์ สี่ จังหวะต่อหนึ่งห้องเหมือนเดิมก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ สาม สี่ ลง ขึ้น ขึ้นลง ขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้น อย่างนี้นะ แล้วมันจะ ตบมืออีกทีเป็นจังหวะที่หนึ่งอีกห้องหนึ่งก็จะกลายเป็นลง ของอีกห้องหนึ่งทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่นสองห้องต่อเนื่องดูนะครับ ท่องเหมือนเดิมนะครับ เต็มตัว สามสี่ ลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นลง อย่างนี้นะครับไอ้ลงลงที่ผมพูดตะกี้เนี่ยคืออีกห้องต่อไปแล้วนะ อีกสักรอบไหมอีกรอบไหมมาท่องอีกสักรอบนะครับเพื่อความ ความชัวร์นะครับ ขอให้ท่องตามนะครับมันจะเริ่มจำได้แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันจะสั่งงานไปที่กล้ามเนื้อของเรามันมันเหมือนว่าถ้าเราท่องได้แล้วครับมันจะแบบจดจำไว้ส่วนหนึ่งแล้วถ้าเกิดเราไม่ท่องไม่อะไรเลยแล้วยังดีดไม่ได้นะครับมันก็จะดีดไม่ได้เลยศูนย์เลยครับอ่ะมาพร้อมกัน ท่องนะครับ สามสี่ ลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ลงขึ้น แล้วก็ไปอีกจังหวะหนึ่งโอเคมาพร้อมกับการดีดนะครับเดี๋ยวผมดีดแบบสายแป๊กก่อนนะครับจะได้เห็นภาพมือขวาอย่างเดียวนะครับ เต็มตัวสามสี่ ลงขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ลงขึ้น ทำไหม อีกรอบนะ ลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ลงขึ้น เห็นไหม อีกรอบหนึ่งครับรอบนี้ผมจะดีดอ่าให้มันต่อกันเนื่องสองรอบสองห้องเลยนะต่อกันเลยนะเต็มตัวสามสี่ ลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ลงขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ขึ้นขึ้นลง ลงขึ้น อ่ะโอเคมาเล่นกับคอร์ดดูนะคอร์ดดีนะไปทีละคอร์ดนะ ลง อ่ะ โอเค ดูช้าๆครับตอนนี้จะเริ่มเอามันมาเข้าจังหวะแล้วนะครับเข้าจังหวะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อเข้าจังหวะแล้วมันจะค่อนข้างอืมค่อนข้างกระชับหน่อยนะครับลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะเริ่มเข้าจังหวะแล้วนะจะไม่แยกกันแบบตะกี้ที่ผมแยกให้ดูแล้วนะ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงอย่างนี้นะ อีกรอบนะช้าๆนะ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง โอเคไหม ผมจะเล่นต่อเนื่องนะขอดีนะสองรอบเลย เฉพาะเฉพาะอ่าที่ฝึกซ้อมกันตอนนี้นะแต่ที่จริงที่เล่นในตอนต้นคอร์ดดีจะถูกเล่นแค่รอบเดียวนะแต่คอร์ดดีจะเล่นสองรอบนะนะตอนนี้นะเตรียมตัวสามสี่ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้ นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง อ่ะผมอยากให้เพื่อนๆลองท่องแบบที่ผมท่องตะกี้เลยนะเตรียมตัวสามสี่ อ่ะโอเคสำหรับคนที่ยังท่องไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมให้อีกรอบนึงนะ อ่าเดี๋ยวผมจะติดแค่รอบเดียวก่อนนะครับสำหรับคนที่ท่องไม่ทันต้องมีคนท่องไม่ทันแน่นอนเลยอ่าท่องท่องแบบที่ผมท่องตะกี้เลยนะ เตรียมตัวสามสี่ ทันไหมอ่ะคราวนี้สองรอบดูบ้างนะครับสองรอบเหมือนเดิมนะท่องนะสามสี่ โอเคมาท่องพร้อมกันนะครับผมท่องด้วยนะสามสี่ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง โอเค รอบนี้เรามาเปลี่ยนคอร์ดกันนะครับ D จะถูกเล่นแค่หนึ่งรอบนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปหา C คอร์ด C นะครับ ดูช้าๆก่อนนะครับลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นแค่นี้นะครับแล้วเปลี่ยนคอร์ดเลยนะครับลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้น อ่ะ เอาใหม่นะครับช้าๆนะลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นเปลี่ยนคอร์ดครับลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นโอเคคราวนี้ผมจะทำต่อเนื่องครับไม่เว้นแล้วนะ สามสี่ อืมคราวนี้ เราลองช้าลงกว่าเดิมนะไปพร้อมกันนะสามสี่ ลง ขึ้นลง ใครทันบ้าง โอเค ต่อไปเลยนะครับจะมีคอร์ด G นะครับคอร์ด G ก็ เอาสองนิ้วนี้นะ นะนี่คอร์ด C จับนี้ใช่ไหมอันนี้ออกนิ้วนางออกนะครับนิ้วนางออกเอาสองนิ้วนี้ขึ้นไปข้างบนเวลาจะเปลี่ยนคอร์ด G นะครับสำหรับคนเปลี่ยนคอร์ดยังไม่ทันนะ คอร์ด G นะแล้วก็จับนี่ สองนิ้วนี้จับเต็มฟอร์มหรือว่าถ้าใครยังไม่ได้ก็จับแบบเดิมก็ได้แต่เปลี่ยนตอนเปลี่ยนคอร์ด D อ่ะมันจะค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่ามันต้องยกนิ้วทั้งหมดนะแต่ผมขอจับแบบเต็มฟอร์มแล้วกันนะ โอเคเอาจาก C ไปหา G นะเริ่มจาก C ไปหา G นะเตรียมตัวสามสี่ ลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลง อีกรอบนะสามสี่ โอเค ต่อให้จบเลยครับ คอร์ด G จะถูกเล่นสองรอบนะครับ เพราะ G มีสองบาร์นะครับ อ่า แล้วผมจะเล่นตรง G อย่างเดียวนะ G สองรอบนะ เต็มตัว สาม สี่ โอเค อีกรอบนะครับ สาม สี่ โอเค ทั้งหมดเลยนะ สี่คอร์ดเลยนะ คอร์ด D คอร์ด C แล้วก็คอร์ด G สองรอบนะครับ เตรียมตัว สาม สี่ โอเค คราวนี้เราจะเล่น สี่ คอร์ดเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะเล่น สอง รอบนะครับ เท่ากับเราจะเล่นทั้งหมด แปด คอร์ดนะครับ ก็จะมี D คอร์ด C คอร์ด G คอร์ด G แล้วก็เล่นทั้งหมดใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ไปพร้อมกันเตรียมตัว สาม สี่ โอเค อีกรอบนะครับ ทั้งหมดใหม่นะครับ คราวนี้ผมจะเล่นกระชับขึ้นมานะครับ กระชับเลยนะครับ สาม สี่ โอเค อีกรอบหนึ่งส่งท้ายนะครับ ช้าๆนะครับ อันนี้ อันนี้คือช้าจริงๆครับ สำหรับคนยังไม่ทันนะครับ สาม สี่ โอเคครับ ไปฝึกกันนะครับ ตรงไหนไม่ทันก็กอกลับดูหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณผู้รับชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ